หนึ่งสองสาม ติดติดติดมามา ติด
บอกแล้วว่าติดอยู่แล้ว
หนูว่าเห็นเวลาทุกเวลาทุกวินาทีเนี่ยมันมีค่าสำหรับหนูมากๆ สามารถที่จะนำมาท่องศัพท์ก็ได้ เอามาดูคลิปวิดีโอในการเรียนก็ได้
Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ นี่เอาไปเลยสามรอบเลิศเลิศ
สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับแม่ของเราเองนะคะ แม่หมอที่ไม่ใช่แม่หมอดูดวง แต่เป็นแม่ของเราที่เราเพิ่งติดแพทย์นะคะ แล้วมีคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากว่า แม่เราสอนภาษาอังกฤษเรามายังไงตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เริ่มจากคำถามแรกเลยแม่สอนหนูยังไงคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มตัวเล็กๆที่เริ่มหัดพูด ก็ก็จะ เราก็จะพูดประโยคง่ายๆสำหรับเด็ก แล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมให้กับเขา ก็คือ ให้ดูการ์ตูนภาษาอังกฤษ แล้วก็พาไปดูหนังแบบหนังโรงหนังอะไรก็เป็นเป็นซาวด์แทร็กอย่างเดียว แล้วเวลาออกไปข้างนอกก็จะพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ เอาประโยคที่ง่ายๆ แต่ว่าคุณแม่เองต้องบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เก่ง
โอเคคำถามต่อไป แม่อยากให้หนูเป็นหมอตั้งแต่เด็กไหม
ไม่นะในช่วง ย้อนกลับไปในสมัยนั้นคือเทรนด์ของการที่แบบแบบว่าอยากให้ลูกเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยมันก็มีอยู่เพราะว่าเอ้ยแอร์โฮสเตสมันได้เที่ยวเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสมัยก่อนเนี่ยคือแอร์เนี่ยมันคือดูดีมากเลยแล้วคิดว่ารายได้สูงบอกว่าเออเป็นแอร์ไหม อืมก็จะแบบอยากให้เป็นแอร์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่พอวันนึงเขาบอกว่าเขาอยากเป็นหมอก็เลยเออโอเคแล้วแต่คุณนะเพราะว่าไม่ได้ห้าม
ก็คือตอนมสามอะค่ะหนูอะรู้สึกว่าหนูอะอยากเป็นแพทย์ค่ะก็เลยตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเนี่ยฉันอยากที่จะเป็นแพทย์ให้ได้นะก็ หลังจากที่ช่วยแม่ขายของอยู่ทุกๆวันตอนเย็นมาตั้งแต่ประมาณหกโมงถึงสามทุ่มทุกวันก็กลับมาบอกแม่ว่าแม่หนูอยากเป็นแพทย์นะ แม่ก็ โอเค แต่ว่าก็ก็จะดูว่าทำได้ไหม ก็จะ support นะ แต่ว่าก็เหมือนแบบเออลองไปดูอย่างอื่นด้วยนะเผื่อเผื่อว่าตัวเองไม่ได้มันจะได้ไม่เจ็บมาก หนูก็โอเคเก็บไว้ แต่คือหนูอะมีความตั้งใจมากๆ ตั้งแต่มสามมสี่มห้ามหกคือตั้งใจหมดเลยในการที่เก็บผลงาน ในการที่ท้าทายตัวเองในการไปงานต่างๆ งานใหม่ๆ แล้วก็ยังช่วยแม่ขายของ ตอนเย็นอยู่เสมอ ก็คือเป็นการแบ่งเบาภาระแม่ รวมถึงกับการที่หนูรู้จักแบ่งเวลาตัวเองในการทำหลายๆสิ่งให้มันดีออกมาพร้อมๆกัน ถ้าเคล็ดลับของหนูมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วหนูเชื่อว่าทุกคนทำได้ ก็คือ ในทุกเวลาที่เราว่าง มันจะมีอยู่แล้ว ห้านาที สิบนาที ตรงนั้นนะคะเราสามารถที่จะนำมาท่องศัพท์ก็ได้ เอามาดูคลิปวิดีโอในการเรียนก็ได้ คือหนูว่าเห็นเวลาทุกเวลา ทุกวินาทีเนี่ยมันมีค่าสำหรับหนูมากๆ หนูก็จะใช้เวลาให้เต็มที่มากที่สุด แล้วด้วยความที่หนูอะรู้อยู่แล้วว่าหนูจะต้องทำอะไร หกโมงถึงสามทุ่มหนูต้องช่วยแม่ ก็คือเราปักหลักไว้เลยว่าตรงเนี้ยโอเค เราห้ามไปยุ่งนะ เราไปยัดกับตรงอื่นแทน เราสามารถที่จะแบ่งงานไปไว้ส่วนอื่นได้ไหมประมาณนี้ค่ะ อยากฝากให้กับน้องๆว่า ฝันให้สูงแล้วไปให้ถึงค่ะ ใช่ ถ้าสมมติเรามีความฝันแล้ว แล้วเราทำเต็มที่ เราพยายาม เราตั้งใจ แน่นอนว่าความพยายามมันไม่ทำ ไม่ทำร้ายใครแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนแบบทำเต็มที่จริงๆ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ช่วยพ่อแม่ได้ก็ช่วยนะคะ ใน ในด้านอื่นก็ได้ อาจจะเป็นงานบ้าน หรือว่าช่วยแม่ขายของแบบหนูก็ได้ เพราะหนูเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะแบ่งเวลาได้ค่ะ มันมาจากแรงบันดาลใจของตัวหนูเองที่หนูอยาก บรรเทาความเจ็บปวดของอาเหล่าม่าหนูที่เขาล้มกระดูกสะโพกหัก แล้วหนูก็คิดว่าถ้าหนูสามารถที่จะรักษา ให้กับทางครอบครัวของหนูได้ แล้วคนอื่นได้มันก็คงจะดีมากๆ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ